สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ น้องทิพย์จะมาดูโฆษณา วกให้พี่ๆทุกคนได้รับรู้นะคะวกให้พี่ๆทุกคนได้รับรู้นะคะ วันนี้น้องทิพย์จะมาดูโฆษณาของไทยนะคะ reaction ของน้องทิพย์จะเป็นยังไงนะคะ น้องทิพย์ได้เห็นโฆษณาหนึ่งนะคะที่ ตรงกับความคิดของน้องทิพย์จริงๆนะคะ คือความคิดของน้องทิพย์ที่ทำเพื่อคนอื่นหรือ สังคมหรือตัวเองนะคะ ก็ เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ที่แบบเห็นโฆษณานี้มันเหมือนแบบมันเหมือนชีวิตจริงของน้องทิพย์เลยนะคะ คือ เราช่วยคนอื่นเขาแม้กระทั่งที่แบบเรา ของเราไม่สมบูรณ์แบบ หน้าที่เรายังไม่สมบูรณ์แบบหรือ ในบ้านเราก็ยังแบบ ไม่มีแบบ ล้นเหลือที่แบบจะใช้ให้คนอื่นแบบเนี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่น้องทิพย์ช่วยได้ทุกๆคนที่แบบช่วยได้ไปนั่นก็คือก็เหมือนที่ใน โฆษณานี้นะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะเปิดแล้วก็ดู reaction นะคะ น้องทิพย์ดูมาหลายหลายครั้งแล้วนะคะ คือแบบชอบมากเลย ชอบมากจริงๆนะคะ ที่แบบ การที่ช่วยเหลือ นะคะ เขาเรียกว่าอะไร การที่เราช่วยเหลือเขาแล้ว เขา ไม่เห็นค่าเรา แต่ในใจเราก็คือว่าเราช่วยเขาแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ คือเราไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ คือช่วยก็คือช่วยอะไรประมาณนี้เนาะ นี่มาดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวน้องทิพย์ว่าจะเอา โฆษณานี้ขึ้น ที่หน้า นี้นะคะ หน้าจอนี้นะคะ น้องทิพย์ก็จะขึ้นให้ดูนะคะว่าน้องทิพย์ทำมาเพื่ออะไรนะคะ สังคมของเราปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะคะ ทุกสังคมปัจจุบันนี้คือแบบ ไม่ว่าที่เมืองไทยไม่ว่าที่เชียงตุงนะคะ ก็มัน โลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะความเห็นแก่ตัวมันก็เข้ามาในตัวผู้คนขึ้นแบบเยอะๆๆๆขึ้นแล้วนะคะ คือการที่แบบช่วยเหลือกันแบบเนี้ย มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ สมัยก่อนคือช่วยเหลือกันช่วยกันนู่นนี่นั่นแบบ แบบไม่เคยคิดแบบ ไม่เคยคิดแบบแรงฉันเยอะกว่าคุณคุณเธอไม่ได้อะไรอะสมัยก่อนคือช่วยกันคือช่วยด้วยใจนะคะช่วยแบบ ไม่แบบเธอน้อยฉันใหญ่แบบเนี้ยมันไม่มีการคิดแบบนี้เลยนะคะแต่ปัจจุบันนี้คือถ้าเราช่วยเขาเราก็ต้อง อะไรนะเราก็ต้องแบบมีความ มีอะไรสิ่งตอบแทนกลับคืนมาแบบนี้ใช่ไหม เราก็คิดแบบนี้เนาะถ้าเราช่วยเขา ถ้าเราช่วยเขาเราก็จะคิดว่าจะมีของสิ่งตอบแทนดีๆไหมถ้าไม่มีก็มันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูไปจ้ะ โอเคนะคะเดี๋ยวน้องทิพย์จะดู reaction นะคะ คือโฆษณานี้เนาะน้องทิพย์ดูแล้วมันคือซาบซึ้งน้ำใจมากคือถ้าคนเราแบบเหมือนพี่คนนี้นะคงจะดีนะคะโลกใบนี้ ช่วยแบบ ช่วยคนอื่นเขาไม่หวังสิ่งตอบแทนนั่นแหละช่วยคนอื่นเลย ไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยนะคะ ก็ นี่มาดูกันนะคะ นี่ น้องทิพย์ดูโฆษณานี้นะคะคือโฆษณานี้มันเป็นโฆษณาอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนแบบ ช่วยผู้อื่นเขาอะแบบ ใน เราก็ไม่ใช่แบบมีเยอะแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่ามีแบบเยอะเยอะเยอะค่อยไปช่วยคนอื่นเขาแบบเนี้ยมันไม่ใช่นะคะคือ การตัวเราก็พอมีพอกินอยู่ แล้วเราก็ช่วยเขา แล้วบางทีการ
เขาจะได้อะไร
คือคนอื่นเขาด้อยโอกาสกว่าเราแบบเนี้ย
ถ้าเขาทำ เขาจะได้อะไร
เขาจะคิดแบบนี้เนาะ
ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน
เขาเรียกว่า น้ำใจอะ ไม่มีอะไรซื้อได้นะเนาะ ไม่มีเงินทองซื้อได้นะคะน้ำใจของคนของเรา
เขาจะไม่ได้อะไรเลย
เขาช่วยคนที่ด้อยโอกาสกว่าเขานะคะไม่ใช่ว่าช่วยคนที่
ไม่ได้รวยขึ้น
รวยกว่าเขาเนาะ
ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก
เขาช่วยคนอื่นเขาก็ช่วยแบบด้วยใจแบบนี้เนาะเราก็เลยคิดว่า
ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น
เขาช่วยคนอื่นเขานี่เขาได้ความรักกลับคืนนะ และสิ่งที่เขาช่วยไปที่มันได้ผลแบบเนี้ยมันคงเขาว่าคงดีใจเราก็ดีใจนะเหมือนน้องทิพย์ช่วยคุณยายเขาคือแบบ
เพราะสิ่งที่เขาได้
แรกๆก็แบบ
คือได้แค่
เอาเงินที่แบบคน
ความรู้สึก คือได้แค่ ความรู้สึก ได้เห็นความสุข
คือ แรกๆที่น้องทิพย์ช่วยคุณยายเขาก็
ได้เข้าใจ
มีพี่แฟนคลับส่งเงินมาให้น้องทิพย์ใช้นะคะน้องทิพย์ก็มีกินอยู่นะคะก็ไม่ได้ล้นเหลืออะไรเนาะ
ได้ความรัก
น้องทิพย์ก็เลยแบบ ได้เอาเงินของส่วนตัวของน้องทิพย์คิดว่า
ได้
ช่
ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
วยผู้ยากไร้กว่าเรามันจะดีกว่านะคะน้องทิพย์ก็เลยให้ขอทาน
ได้โลก
แล้วก็ให้คนยากไร้แล้วก็ให้คุณยายที่ไม่มีลูกนะคะคือน้องทิพย์ได้มาถ่ายทำนิดนึงได้เอาข้าวของไปให้นะคะก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ
ที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ที่เห็นค่าสิ่งที่น้องทิพย์ทำไปที่ได้มาน้องทิพย์ก็ภูมิใจนะคะนี่ภูมิใจในตัวเองมากเลยคือแบบ การสื่อสารของเราก็ช่วยได้สำหรับผู้อื่นได้ด้วยนะคะน้องทิพย์ก็ได้ดีใจนะคะ ก็เนี่ยเหมือ
ได้เห็นความสุข
นวิดีโอนี้แหละ คือเราได้เห็นคุณยายมีความสุข
ได้เข้าใจ
ได้เห็นรอยยิ้มคุณยาย ยิ้มอย่างมีความสุขนะคะคือ
ได้ความที่สวยงาม
ไม่เคยมีคนให้เงินแบบนี้เนาะแบบอยู่ดีๆแบบเนี้ยมีคนมาให้เงินแบบเนี้ยไม่เคยมีนะคะ
ในชีวิตคุณ
ไม่เคยมีแล้วน้องทิพย์อยู่ๆก็มีคนมาให้เงินแบบเนี้ยคุณยายก็ดีใจมากแล้วพูดอะไรไม่ถูกด้วยซ้ำนะคะ
อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ก็เหมือนโฆษณานี้แหละที่น้องทิพย์ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะคือ ประมาณนี้เนาะคือแบบ สิ่งที่เราช่วยไปแล้วเราเห็นผล ตอบแทนขึ้นมาแบบดีมากแบบนี้เนาะสิ่งที่น้องทิพย์ช่วยไปหลายๆคนแบบเนี้ยน้องทิพย์ได้เห็นแบบ ความประทับใจของน้องทิพย์เองนะคะคือแบบ สิ่งที่แบบไม่แบบมากเกินไปแบบแบบเธอทำสำเร็จแล้วมันมีคนมาทำบ้านนู่นนี่นั่นให้คนยายแบบเนี้ยไม่ใช่แค่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะแค่แบบเราช่วยไปการศึกษาเราช่วยไปเราดูว่าจะมีคนข้างหลังช่วยตามมาอีกไหมแบบนี้เนาะคือก็มีนะคะมีพี่ๆหลายคนนะคะที่โอนตังมาให้คุณยายนะคะน้องทิพย์ก็ดีใจมากคือแบบบางทีก็น้ำตาไหลโดยไม่แบบซาบซึ้งเนาะคือแบบบางคนที่แบบน้องทิพย์ได้เห็นข้อความเนาะ สวัสดีครับน้องทิพย์พี่อยากจะส่งเงินให้ คุณยายท่านแบบนี้เนาะน้องทิพย์ก็แบบอุ้ยดีใจมากเลยแบบน้ำตาไหลเลยนะคะช่วงนั้นน้ำตาไหลแบบดีใจแทนคุณยายแบบว่า โอ้ยสิ่งที่เราแบบสื่อสารให้ทุกคนได้เห็นสื่อสารให้แบบหลายๆคนได้เห็นนะคะก็ มันเป็นผลดีนะคะ มันเป็นผลกลับมาหาเราไวมากเลยนะคะ น้องทิพย์เห็นความประสบ อย่างที่น้องทิพย์เขียนใน YouTube Facebook ไปนะคะ คือความประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ปลายทางนะคะ มันอยู่ที่ระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินอยู่อะ ความประสบความสำเร็จก็มันก็เติมเต็มที่ความสุขของเรามาเรื่อยๆนะคะ เราอย่าไปหวังว่าปลายทางของเราเราจะมีความสุขในปลายทางแบบนี้ อย่าไปหวังแบบนี้เลยนะคะ เราต้องมีความสุขในระหว่างทางด้วยนะคะ ในระหว่างทางที่เรามีความสุขนะคะ ก็ปลายทางมันไม่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีความสุขในระหว่างทางเราเดินอยู่นะคะ มันปลายทางเราก็จะรู้อยู่ว่าเราจะมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จมาช้าหรือเร็ว อยู่ที่เรามุ่งมั่นทำกันนะคะ นี่ได้เห็นโฆษณานี้น้องทิพย์ก็ดีใจแบบเพิ่งมาเห็นแบบโฆษณานี้แบบโอ้ยโฆษณานี้แบบมันตรงกับในแบบความคิดของเราความตรงกับที่เราคิดอยู่นะคะ ก็เลยแบบเอามาให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ โฆษณานี้เยี่ยมมากนะคะ คือเขาบอกว่าเขาช่วยไปจะดังขึ้นมาไหม เขาก็ไม่เคยคิดนะคะ จะออกทีวีไหม เขาก็ไม่เคยคิดนะคะ ขอแค่มีรอยยิ้มซึ่งกันและกันให้กันนะคะ มีความสุขกับการที่เราช่วยไป แค่นี้มันก็เพียงพอและพอเพียงสำหรับเราแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็มาแบบให้กำลังใจทุกคนนะคะ ที่กำลังต่อสู้ในงานที่ยากที่ลำบากนะคะ ได้เห็นพี่ๆหลายคนนะคะ คือน้องทิพย์ก็เปิดใจให้หลายคนที่เข้ามาคุยนะคะ คือไม่ใช่ว่าหมายความว่าเปิดเข้ามาคุยแล้วคุยแบบชู้สาวไม่ใช่นะคะ เปิดเข้ามาคุยเรื่องหน้าที่การงานลำบากยังไง ในหน้าที่การงานแต่ละคนเป็นยังไงเนาะ น้องทิพย์ก็เห็นอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่ลำบากนะคะ ก็ลำบากเหมือนกันทุกคนนะคะ น้องทิพย์ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แม้ว่าน้องทิพย์ทำคลิปมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ว่ามันไม่ใช่ว่าเรื่องหนักหนา มันไม่มีแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ มีนะคะสำหรับน้องทิพย์ก็มีการท้อแท้ในชีวิตอยู่นะคะ ท้อแท้ในคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะคะ ก็เราต้องสู้นะคะ ต้องสู้ด้วยกันนะคะ เพราะเราต้องดู ถ้าเราท้อแท้มา เราต้องดูย้อนมาดูครอบครัวเรานะคะ ชีวิตครอบครัวของเรามันสมบูรณ์แบบหรือยังนะคะ ถ้าใครเคยจนมาก่อน เขาจะรู้ว่าความจนมันน่ากลัวขนาดไหนนะคะ เขาต้องสู้ทุกอย่างนะคะ สู้ทุกอย่างที่จะทำได้ จะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ทุกคนนะคะ น้องทิพย์ก็ให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะ ทุกคนให้กำลังใจน้องทิพย์น้องทิพย์ก็ขอมอบกำลังใจนี้ส่งกลับไปให้ทุกคนให้สู้ๆในหน้าที่การงานของทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะ เมื่อไหร่พี่ท้อ น้องทิพย์ก็จะให้กำลังใจพี่ทุกคนเมื่อไหร่ทิพย์ท้อพี่ๆทุกคนก็ให้กำลังใจกลับมาล้นเหลือนะคะน้องทิพย์ดีใจมาก สิ่งที่เรายังไม่เห็นหน้ายังไม่เคยเห็นกันยังไม่เคยเห็นหน้ากันเราดูแบบนี้ก็เหมือนพี่น้องกันนะคะเราเคยทำบุญร่วมชาติกันมานะคะเราจึงมาพบเจอกันมาพูดคุยกันแม้ไม่ใช่แบบในแบบพูดคุยกันโดยตรงก็พูดคุยกันในคอมเมนต์กันแบบนี้เนาะบางคนน้องทิพย์ก็จำได้บางคนน้องทิพย์ก็จำไม่ได้แบบนี้เนาะน้องทิพย์ก็ขอโทษด้วยนะคะก็พยายามจำทุกคนให้ได้นะคะสิ่งที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์น้องทิพย์น้องทิพย์ดีใจมากเลยนะคะให้กำลังใจกันซึ่งกันและกัน นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากกดไลค์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจสู้งานต่อไปนะคะก็สู้ๆเหมือนกันนะคะคลิปนี้น้องทิพย์ขอมอบกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย